Camry 2.0 G New นะคะ รถปี 2019 นะพี่ๆมาในราคาที่ดีมากๆเนี่ยนะคะพร้อมฟังก์ชันครบ ภายในหรูหราระดับผู้บริหารใครที่กำลังตามหา Toyota Camry ปี 19 นะคุณพี่ สีบรอนซ์สวยๆ แบบนี้ใครสนใจอย่าพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะวันนี้กลับมาเจอกับรุ้งอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาในช่องรุ้งอัลติสรถมือ2นะคะวันนี้รุ้งพาพี่ๆมาชมรถน่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะพี่ขาเป็นรถสีบรอนซ์รถหรูสไตล์ผู้บริหารค่ะคันนี้นะคะ Toyota Camry นะคะตัว 2.0 นะคะ G New รถปี 2019 นะคะพี่ขามาในราคา 699,000 บาทนะคะคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,000 กับหลักร้อยนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหา Camry ฟังก์ชันครบภายนอกดูดีภายในหรูหรานะคะแนะนำคันนี้เลยนะคะวันนี้นะคะรุ้งอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะพี่ๆเสรีไทย 68 แยก1นะคะเขตมีนบุรีนะคะกรุงเทพมหานคร ใครที่กำลังหารถยนต์มือ2นะคะอยากได้รถยนต์มือ2สัก1คันนะคะแล้วรถฟังก์ชันครบภายในหรูหราแนะนำเลยจริงๆนะคะวันนี้รุ้งจะพามาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะอ่ะนะคะเริ่มจากคันนี้เลยนะคะพี่ขาสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้เป็น Camry ปี 19 เนาะตัว G New นะคะพี่ขามันสวยมากจริงๆนะเป็นรถสีบรอนซ์นะคะมีความเงางามน่าใช้นะคะมาพร้อมฟังก์ชันครบๆนะคะพี่ขาขับไปทางไหนมีแต่คนมองนี่คุณพี่ดูไฟท้ายเขานะคะ ดีไซน์ด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าน่าใช้งานแบบนี้เลยเนี่ยนะคะมาพร้อมความปลอดภัยที่เป็นเลิศมากๆนะคะเซ็นเซอร์คู่หน้าจัดให้นะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ2จุดเนาะเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ4จุดจัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะฟังก์ชันครบภายในหรูหรานะคะสำหรับคันนี้เนาะนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบ Camry นะคะแนะนำเลยนะคะพามาดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะนี่ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะพี่ๆขานี่สันเหลี่ยมคมนะคะอยู่ครบๆแบบนี้ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้น นะคะพี่ๆในส่วนของนี่นะคะ ไฟหน้ากันเลยนะคะพี่ๆขาไฟหน้านะคะพี่ๆนี่ให้ดูใกล้ๆไฟหน้านะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะพี่ๆดวงใสๆแจ๋วๆเลยนะคะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะพี่ขารับประกันเลยนะคะว่ารถที่บริษัทเพชรยนต์ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้แน่นอนนะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนสำหรับใครที่กำลังตามหารถใช้งานแนะนำเลยจริงๆนะคะนี่ดูได้เลยสันเหลี่ยมคมอยู่ครบสันเหลี่ยมคมๆไม่มีบุบบิดเบี้ยวนะคะในส่วนของกระจังหน้านะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะส่วนกันชนเนี่ยนะคะจะได้เป็นสีเทานะคะเทาเงาสวยๆเลยพร้อมไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้นะคะป้ายทะเบียน 8704 นะคะพี่ขาทะเบียนกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะเซ็นเซอร์คู่หน้าจัดให้นะคะฟังก์ชันด้านข้างนะคะพี่โป่งซุ้มล้อนะคะคุณพี่ขานี่ แนบสนิทติดกันแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยบุบรอยแตกรอยขีดรอยร้าวเนี่ยค่ะล้อนะคะคุณพี่นี่ให้ดูใกล้ๆนี่นะคะล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะคะพี่ขาคันนี้ดิสเบรกหน้าหลังจัดให้แล้วเรียบร้อยยางได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะยางปี 2023 นะคะพี่ขาสันเหลี่ยมคมด้านข้างให้ดูชัดๆคุณพี่ นี่นะคะสันเหลี่ยมคมด้านข้างอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะในส่วนของฝั่งกระจกเนี่ยคุณพี่ดูได้เลยนะจะมีโครเมียมตัด1เส้นสวยๆแบบนี้จ้ะนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะพับเก็บระบบไฟฟ้ามีแถบไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วเรียบร้อยมีความ luxury หรูหรามากๆนะคะแล้วก็มือจับนะคะนี่ นะคะได้เป็นมือจับโครเมียมสวยๆเลยจ้ะนะคะภายในนะคะพามาดูภายในนิดนึงพี่ๆนี่ นะคะฟังก์ชันภายในบอกเลยว่าครบๆแบบนี้ค่ะ นะคะอันนี้คือฟังก์ชันภายในนะพี่ๆนะ นี่นะคะแจ้งอีกทีรถหรูสไตล์ผู้บริหารใครที่ชื่นชอบ Camry แนะนำเลยจริงๆนะคะดีไซน์ภายในนะคะตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะคะพี่ขาในส่วนของ ตรงคอนโซลหน้านะคะก็จะมีลายตกแต่งไม้เรียบร้อยแล้วนะคะเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะนี่ คันนี้เนาะนะคะเบาะนะคะพับเก็บขออภัยค่ะปรับระบบไฟฟ้านะคะคุณพี่เรียบร้อยแล้วนะคะตรงด้านล่างเนี่ยนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ Camry นี่สวยมากยังไม่ทันแกะพลาสติกออกเลยนะคะในส่วนของเสา A เนี่ยคะดูได้เลยคุณพี่นี่ นะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะพี่ขาน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะสวยๆเดิมๆค่ะสำหรับคันนี้ใครชื่นชอบติดต่อได้เลยนะคะมาดูกันที่เสา B บ้างนะคะนี่ นะคะเสา B ดูได้เลยว่าโครงสร้างเดิมๆแน่นอนพี่นะคะไม่มีรอยประแจขันไขน็อตไม่มีขันไขขยับทุกอย่างเดิมๆนะคะพี่ขาเชื่อถือได้ 100%บริษัทเพชรยนต์ไม่รับรถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอใหม่และไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะในส่วนของประตูนะคะก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆช่องเก็บขวดน้ำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีไฟด้านล่างเนาะนะคะเวลามืดๆนะคะก็เห็นชัดสว่างชัดเจนนะคะรถคันนี้แจ้งอีกทีรถหรูสไตล์ผู้บริหารจริงๆมาในราคา 699,000 บาทค่ะได้รถปี 19 สวยๆแบบนี้ไปขับเลยนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะนี่ให้ดูเลย นะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังนะมีม่านหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของเบาะเดี๋ยวจะได้เป็นเบาะเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะพี่ขานี่ เบาะหนังนุ่มๆนะคะแล้วก็ช่องตรงกลางนะคะนี่ ช่องตรงกลางเนี่ยจะมีที่พักแขนนะคะแล้วก็ช่องเก็บแก้วน้ำให้เราเรียบร้อยนะคะด้านหลังนะคะพี่ๆก็จะมีเป็นแอร์หลังนะคะแล้วก็จะเป็นตัวที่เสียบสาย USB ด้านหลังให้2ช่องเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของด้านหลังกว้างๆเดิมๆนะคะพี่ขามาต่อกันในส่วนของฝั่งประตูนะคะในส่วนของฝั่งประตูเนี่ยพี่ๆก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นม่านบังแดดนะคะให้แล้วเรียบร้อยเนาะนะคะในส่วนของช่องเก็บของช่องเก็บขวดน้ำก็มีให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันกระจกนะคะ4บานออโต้รอบคันนะคะพี่ขากระจก4บานออโต้รอบคันนะคะสำหรับคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะด้านหลังเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แล้ว4จุดเรียบร้อยค่ะนะคะมาพร้อมไฟท้ายนะคะที่เป็น LED Light Guiding ค่ะดวงแดงๆโตๆใสๆไม่มีรอยแตกขูดขีดร้าวนะคะสำหรับคันนี้นะคะดูได้เลยสัญลักษณ์ Camry คมๆสวยๆค่ะคุณพี่นะคะสวยมากๆคันนี้ใครชื่นชอบนะคะ Toyota Camry นะคะตัว 2.0 G New รถปี 2019 นะคะพี่ขามาในราคา 699,000 บาท ใครสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0972517435 นะคะอ่ะไปกันต่อนะคะในส่วนของด้านหลังเนาะคุณพี่สวยมาก นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะพี่ๆในส่วนของด้านหลังนะคะพรมจักราดคุณพี่สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะพี่ขาแล้วดูที่ยางอะไหล่ด้านล่างนะคะ ทุกคันนะคะมียางอะไหล่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะยางอะไหล่แม่แรงนะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาซีลทางมะพร้าวนะคะสีเดิมสีครีมไข่ค่ะคุณพี่นะคะเดิมโตโยต้าแน่นอนคุณพี่เชื่อถือได้ 100%นะคะบริษัทเพชรยนต์รับประกันเลยว่าไม่มีรถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอใหม่เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะมาดูกันที่ด้านหลังนะคะพี่ขานี่ นะจ๊ะพี่สวยมากนะคะนี่ นะคะดูเลยทุกอย่างหลักเดิมแน่นอนนะคะโครงสร้างนะคะเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะดูได้เลยนะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่ชื่นชอบเนาะ Toyota Camry นะคะตัว 2.0 G New รถปี 2019 แนะนำเลยจริงๆนะคะพี่ได้รถหรูสไตล์ผู้บริหารไปขับนะคะในราคาที่ถูกมากๆนะคะคันนี้ 699,000 บาทนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะนี่ นะดีไซน์สวยมากนะคะคันนี้มาเริ่มจากปุ่ม Traction Control ก่อนเลย กระจกออโต้4บานเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้มีกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะพับเก็บระบบไฟฟ้านะคะแล้วก็มีที่เซตระบบการนั่งนะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยช่องเก็บของช่องเก็บขวดน้ำนะคะภายในสวยๆหรูๆสไตล์ผู้บริหารค่ะคุณพี่นะคะมาพร้อมฟังก์ชันครบๆนะคะอย่างแรกเลยปุ่ม Traction Control นะคะขออภัยค่ะปุ่ม push start นะคะอยู่ทางด้านขวาเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆแล้วก็ปุ่มเปิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเปิดถังน้ำมันนะคะเปิดด้านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะนะคะพวงมาลัยค่ะพี่ๆได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยไม่มีถลอกใดๆทั้งสิ้นนะคะเปลี่ยนวิทยุได้นะคะเพิ่มเสียงวิทยุได้ปกติเลยนะคะแล้วก็สั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะคะพี่ๆขาสวยเดิมแน่นอนคันนี้นะคะหน้าจอนะคะได้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะคันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ฟัง FM AM ได้ใส่ CD ฟังได้นะคะเชื่อมต่อ FM AM ได้เนาะฟังบลูทูธได้ปกติเลยนะคะพี่ๆขาแล้วก็แอร์ได้เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะเปิดปุ๊บเย็นฉ่ำปั๊บเลยนะคะพี่ขาเกียร์นะคะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT พี่ๆนะคะคันนี้นะคะมีเบรกมือไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของแก้วน้ำนะคะมีมาให้แล้วที่2ช่องเรียบร้อยนะคะเบาะนะคะเบาะคู่หน้านะคะปรับไฟฟ้าค่ะนี่ นะคะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยคันนี้สวยๆเดิมๆใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์ 0972517435 นะคะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องต่อเลยนะคะพี่ขาไปเรื่อยๆเลยนะคะพี่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจเนาะคันนี้ Toyota Camry นะคะตัว 2.0 G New รถปี 2019 นะคะมาในราคา 699,000 บาทคันนี้จัดยอดเต็มได้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 11,000 บาทกันหลักร้อยใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0972517435 นะคะพามาดูกันที่โครงสร้างหลักนิดนึงค่ะโครงสร้างดูได้เลยคุณพี่ว่าเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมทั้งสิ้นนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะนี่นะคะซุ้มโช้คคุณพี่ดูได้เลยนี่นะคะเดิมแท้แน่นอนนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะโครงสร้างนะคะพี่ขานี่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขันไขขยับแน่นอนนะคะรับรองนะคะพี่ขาคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะพี่ในส่วนของโครงสร้างเนี่ยพากันดูเลยนะคะพี่นี่ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนซุ้มโช้คนะคะขออภัยซุ้มโช้คเดิมๆค่ะคุณพี่นะคะนี่ไม่มีน็อตขันไขขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่ นะคะด้านบนนะคะฝากระโปรงนะคะไม่มีรอยบุบรอยเบียดรอยเสียดใดๆทั้งสิ้นไม่มีรักยิ้มแน่นอนนะคะสติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะคะแผ่นฉนวนกันความร้อนอยู่ครบนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry นะคะตัว 2.0 G New นะคะรถปี 2019 นะพี่ๆมาในราคา 699,000 บาทนะคะคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,000 กะหลักร้อยนะคะใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0972517435 วันนี้รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ